สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเซลล์ทรายนะคะ แป๊ะรถบ้านวันนี้จะมานำเสนอ MG คันนี้เลยค่ะ เปิดซันรูฟได้นะคะพี่ๆ คันนี้ MG ปี 2019 มาในราคาเพียง 299,000 บาท น้องเป็นสีน้ำเงิน คันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ 5,800 บาท ตลอดอายุสัญญา เดี๋ยวเรามาดูภายนอกและภายในนะคะ ว่าเขาให้ออปชันอะไรเราบ้าง คันนี้นะคะจะเป็น MG ZS นะคะพี่ๆ ปี 2019 เป็นรถ SUV ขนาดเล็ก สามารถบรรจุได้ประมาณ 5 ที่นั่งนะคะพี่ๆ คันนี้นะ จะเป็นโฉมแบบแนวสไตล์ยุโรปกระจังหน้า เห็นไหมเอ่ยเขาทำแบบลวดลายมาสวยมากๆ ออกแนวสปอร์ตเลยทีเดียว แล้วก็จะเป็นโลโก้ที่ตัดด้านหน้านะคะ จะเป็น MG นะ ส่วนด้านหน้านะคะพี่ๆ จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัดกับไฟ LED นะคะพี่ๆ สวยๆ แบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอก คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันค่ะ คันนี้นะคะพี่ๆ ตัวกระจกด้านซ้ายและด้านขวานะคะ กระจกเลี้ยวเนาะ ก็จะมีไฟเลี้ยวที่ติดตั้งมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดทั้ง 4 บาน แล้วก็คิ้วหลังคาแบบนี้เลยที่เป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวด้านท้ายแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ คันนี้สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วย ตัวนี้นะคะพี่ๆ ด้านหลังนะก็จะเป็นกระจกไล่ฝ้าแบบนี้มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะคะ ที่ติดตั้งมาแล้ว ตรงนี้จะเป็นระบบไฟเบรก ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดอยู่ 3 จุดด้วยกัน 1 2 3 นี่เลย ด้านหลังนะ เปิดแบบนี้นะปึ๊บ ถือว่าเปิดแบบเท่ๆเนาะ กดตรงโลโก้ไปเลย ด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นที่เก็บของหรือสัมภาระนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะ พร้อมกับถาดรองของนะคะ หรือว่าวางสัมภาระนะ แบบนี้เลย แต่เป็นถาดของ MG นะคะ แข็งแรงนะ แล้วก็ด้านล่างนะ ก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่พร้อมกับประแจนะคะพี่ๆ โอเค ด้านหลังนะ เบาะตัวนี้สามารถพับเก็บได้นะคะแบบนี้ แล้วก็อึ๊บแบบนี้แต่ว่ามันติดหัวหมอนอยู่ ก็จริงๆมันพับเรียบไปได้เลยนะคะพี่ๆแต่ว่ามันติดหัวหมอนเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะพี่ๆภายในนะคะของเขานะ น้องคันนี้นะจะตกแต่งด้วยเบาะสีน้ำตาลตัดกับสีดำมันก็ไม่เชิงว่าดำนะพี่ๆมันจะออกเป็นสีแบบดำๆเทาๆเนาะแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้ออกแนวสปอร์ตนะ อันนี้เป็นเบาะเดิมที่ติดตั้งจากโรงงานนะคะ ด้านหน้าคอนโซลจะตกแต่งด้วยลายหนังแบบนี้นะคะพี่ๆสวยๆงามแบบนี้เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าเรามาให้เราแล้วเรียบร้อยนะ ซ้ายขวาก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะพี่ๆเห็นไหมมีระบบสั่งการคันนี้สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ ฮัลโหล MG เปิดซันรูฟ เปิดแล้ว ตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ Android นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแบบนี้เลยเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย โอเค ตรงนี้นะคะ มาตรงนี้นะ ตัดมาตรงนี้นะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ๆ อันนี้จะเป็นเบรกธรรมดาอยู่นะคะ เบรกมือ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ก็จะเป็น เบาะสำหรับผู้โดยสารนะคะ สามารถนั่งได้ประมาณ 3 ท่านเนาะ ก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลหรือสีอัลมอนด์ค่ะพี่ๆ ตัดด้วยสีดำ เป็นแนวสปอร์ตเท่ๆ แบบนี้ ก็จะติดตั้งมาให้เราแล้วแบบนี้นะคะพี่ๆ คันนี้มีซันรูฟ เดี๋ยวเราไปดู ตัวซันรูฟกันนะคะ นี่จะเป็นระบบ ซันรูฟสำหรับเปิดหลังคา ตัวนี้จะเป็นม่านนะคะพี่ๆ ตัวนี้นะ แนวนี้นะ เป็นม่านนะ เราก็จะกดแบบนี้เลย เห็นไหมม่านก็ปึ๊บเราจะเอากี่ระดับก็แล้วแต่เรา นี่ หรือจะไปถึงข้างหลัง สามารถเปิดได้ถึงข้างหลัง ก็จะเป็นกระจก2บานที่ให้เราที่มองเห็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเปิดกระจกให้ดู อันนี้ระดับแรกเนาะ แล้วเราไปเอาไป L ไปอีก แล้วก็ปื๊บไปอีก ไปอีกนู่นอ่ะ <laughs> แบบนี้เลยเห็นไหม พี่ๆคันนี้นะคะ เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โลเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเนาะ คันนี้นะคะจะเป็นแบบปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆนี่ปึ๊บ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 ตรงนี้นะ แล้วก็มาแบบนี้เลยนี่กุญแจ2ดอกนะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ โอเคปะเดี๋ยววันนี้เราไปสรุปคันนี้กัน เราจะมาสรุป เจ้า MG คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะ อยู่ในราคาเพียง 299,000 บาท หรือผ่อนอยู่ที่ 5,800 บาทตลอดอายุสัญญา หากพี่ๆคนไหนกำลังมองหารถ 5 ประตู เป็นรถแบบ SUV เล็กๆ ไม่ใหญ่มากสายแนะนำคันนี้เลยค่ะพี่ๆ หากใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แล้วสนใจคันนี้นะ สามารถติดต่อได้ที่เซลล์ทรายนะคะ ยกหูโทรหาเซลล์ทรายได้เลย หรือแป๊ะรถบ้านนะคะพี่ๆ อ่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ลาก่อน บ๊ายบาย